จ๋าเข้าใจค่ะ จ๋าอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าจ๋าเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ที่โดนบูลลี่ดีเลยค่ะที่ได้รับคำทักทายที่ทำร้ายความรู้สึกกันไม่ว่าจะเป็นอ้วนจังท้องลายก้นลายนมยานหรือแม้แต่หัวล้านจ๋าอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าไม่มีแม่คนไหนบนโลกใบนี้ที่อยากจะท้องลายหรือว่าโทรมแบบนี้หรอกค่ะหยุดพฤติกรรมหยุดคำพูดที่ทำร้ายความรู้สึกกันได้แล้วนี่มันยุค สองพันยี่สิบสอง แล้วค่ะเปลี่ยนคำพูดจากคำทักทายที่ทำร้ายความรู้สึกกันเหล่านี้เป็นสบายดีไหมเป็นยังไงบ้าง แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะ หรือถ้าทำใจใช้คำพูดดีๆแบบนี้ไม่ได้ ก็หยุดเถอะค่ะ หยุดพูดหยุดพ่นวาจาหยุดการกระทำที่ทำร้ายความรู้สึกกันแบบนี้ได้แล้วและจ๋าอยากจะบอกแม่ทุกท่านนะคะว่าจ๋าเข้าใจและพร้อมจะเป็นกำลังใจให้แม่ทุกท่านนะคะอย่าไปใส่ใจคำพูดคนที่ไม่ได้หวังดีกับเราและหันกลับมาดูแลตัวเองกันดีกว่าค่ะ จ๋าเชื่อว่าแม่อย่างเราเราสวยได้แบบของเราเอง พวกเราคือแม่ยุคใหม่แล้วนะคะ จ๋าขอเป็นกำลังใจให้แม่ทุกท่านนะคะ